คู่นี้ต่อยสองต่อสองห้ายกครับ สถิติการชกของทั้งคู่นี้ ไม่ต่ำกว่าคนละสิบห้าครั้งครับ เดือนเดือนหน้าเดือนในนี่งานสลักกระพัดนี่มันจองทุกวัน ต่อยได้ทุกวัน นะสลักกระพัดนี่ สลักกระพัดนี่เวลาเขามีงานนี่เขามีมวยทุกวันนะแล้วเขาไม่ต่อยกลางคืนเขาต่อยกลางวัน รอบแรกสี่โมงเช้า ถึงบ่ายสอง รอบบ่ายต่อยสามโมงเย็น ถึงหกโมงเย็น กลางคืนเขาไม่ไว้นอน กลางวัน คู่นี้ในวันนี้โคจรมาเจอกันที่นี่นะครับ จากการโปรโมทรายการของ
ออกตึ้มเลย
เจ้าของกิจการ
ออกครูเลยเว้ยออกครู
เหนือสยาม ควายไทยครับ นะคุณนิรุตกับคุณณัฐมน นั่นแหละครับนะดูการออกอาวุธครับ เนียนสวยงามทั้งคู่
โยกโยกขึ้นสูงเลยเว้ยโยกโยกขึ้นสูงเลย
ขาวหอง สโหนน้อยครับเขาผมต่อยขวาไปสโหนน้อย วางขวาสูงครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนักนี่ยี่สิบหกกิโลกรัมนะครับ วางซ้ายเข้าไปสโหนน้อยวางขวาครับ ต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไป
เดี๋ยวไปหนูเดี๋ยวไปโยกโยกเลยลูก
วางซ้ายครับ
โอ้ย
วางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธไม่หนีกันครับเหมือนกันเลยครับ วางขวาไป วางซ้ายเข้าไปครับ วางซ้าย วางขวาครับ
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตั้งไว้ตั้งไว้นี่
ครับ
ไม่ต้องดิ้นเลยหนูตั้งเฉยๆเลย โอ้ย โอ้ย ออกตีนด้วยหนูออกตีนด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลื่นลื่นลื่นไม่เป็นไร อย่าเข้ามุมอย่าเข้ามุม หัวขาเลยขาเตะแล้ว ขาลูกขาโอ้ย เบียดมาเบียดมาเบียดมา โอ้ยโอ้ย ขวางตีเลย ตีตีตี ตี ตี
ดูนะครับการเรียนหลักเหลี่ยมของทั้งคู่ครับ อ่า
เดินไปเดินไปเดินไปโอ้ย โอ้ย
นี่แหละครับนะ
ขาเว้ยขาเว้ยขาขา
โอ้ครับ
หน้ามือหน้ายับก่อนออกมาก่อน
แยกมาแยกมากันไปทีลุกโอ้โห น่ารักมากครับคู่นี้ นะขอบคุณ สอสุวรัตน์แล้วก็สอศักดิ์สยามครับ ยกที่สามครับมา มาทำได้ทำออกได้ออกลูกมา
ลากไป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  เบียดมาเบียดมาโอ้ย โอ้ย ไล่แขนเลยไล่แขนทั้งเจ็บเลย อย่าเวิร์อย่าเวิร์เตะใกล้ๆ ตรง ไปไปไป เว้ยเว้ยไม่เหลี่ยมด้วยไม่เหลี่ยมด้วยเบียดไปเบียดไป เบียดไปเบียดไปโอ้ย เบียดไปเบียดไปเบียดไป ลงออกลงออกโอ้ย ใกล้ใกล้ โอ้ย ใกล้ใกล้เบียดมา โอ้ย เบียดเลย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  มาเบียดมา มาเบียดมาเบียดมาเบียดมา ออกใกล้ๆเดี๋ยวตีก่อน ไม่ถอยเว้ยไม่ถอยเบียดไป
น้อยครับ
จังหวะมันนั่งเลยไอ้หลุด
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
โอ้ย
สมอน้อยนี่
โอ้
ถอดถีบซ้ายวางขวาครับ
ย โอ้
ขาอ่อนเดินเข้าหาก็ระวังว่า
ย ผลักออกผลักออกไป
เอาตาพลิกหมุนอยู่ไม่ครับเอา
ผลักออกไป ล็อกไว้ล็อกไว้ดี อย่าเข้ามุมหัวอย่าเข้ามุมหมุนออกข้างไป ตบมาข้างตบมาข้างโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนไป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  โอ้ย ผลักไปผลักไปผลักไปโอ้ย ตีตีตีด้วย ไอ้ เย้ ออกตีนหัวออกตีนเดียว เข้าแล้วพอ